เดี๋ยวนิกกี้จะมาขอสัมภาษณ์นะครับ เจ้าของการ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็เป็นการ์ตูนนะฮะที่ทุกท่านนะครับ รอคอยวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของแล้วครับ พี่เบิร์ด Thongchai แมคอินไตย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายคนรอคอยพี่เบิร์ด
ครับ
ByrdlanD แดนมหัศจรรย์
นี่น้องชายผมครับ ไปกับพี่น้อยเลยครับสควอกกี้
นี่ แล้วนี่คือพี่นกน้อยเหรอแอนิเมชันของพี่เบิร์ดเมื่อไหร่ได้ชมกันครับพี่เบิร์ด
ใช่ครับ ครับ เสาร์นี้นะครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่รอคอยนะครับ
ครับ ครับ
สนุกมากๆเลยครับ
ครับเรียกว่าการ์ตูน ByrdlanD แดนมหัศจรรย์เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ดูได้กันทุกเพศทุกวัย
ครับดูกันได้ทั้งบ้านเลยครับ
ไม่เกี่ยงอายุ น่ารักดูได้กันทั้งบ้านการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครหลักๆนอกจากพี่เบิร์ดแล้วที่เป็นเจ้าของใช่ไหมฮะเป็นเจ้าของโลกของแดนมหัศจรรย์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็พาน้องๆทุกคนเข้ามามีอีก 4-5 คนครับรวมเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็มาช่วยกันพากย์กันสนุกมากๆครับ
ครับ
ต้องคอยชมครับ
เรียกว่าคนที่พากย์แต่ละคนเนี่ยนอกจากพี่เบิร์ดแล้วก็ยังมีศิลปินดังๆไม่ว่าจะเป็นชินเป็นน้ำชาน้องฟีฟี่ป๊อกแคลรี่บาบาแก้มแล้วก็พี่เป๊กผลิตโชคด้วย
ใช่ ชิน ถูกจ้ะ โอ้โหทำการบ้านมาดีมากครับท่านผู้ชมครับเย
ผมทำการบ้านมาดีมากผมทำการบ้านมาดีมาก
้
ดีมากดีมาก
ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราคงจะได้สนุกกันร่วมรู้จักกับครอบครัวของ ByrdlanD แดนมหัศจรรย์ครับ
นะครับยังไงก็ติดตามได้นะครับวันเสาร์นี้นะฮะ ByrdlanD แดนมหัศจรรย์
ครับผม
on air ครั้งแรก
ครับผม
พี่เบิร์ดเป็นพี่ใหญ่
ครับผม
ของการ์ตูนเรื่องนี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนี้เดี๋ยวผมให้พี่เบิร์ดเป็นพี่ใหญ่ของ Hey Station ด้วย
ครับ
มีพี่ใหญ่คือพี่เบิร์ด
ครับ
นันเล็กเป็นพ่อ
ครับ
พี่เอกกี้เป็นแม่
เฮ้ยเป็นน้องคนเล็กก็ได้นะ
พี่เบิร์ดเป็นน้องคนเล็กเหรอ
เป็นพี่พิกกี้ไง
เอาเป็นพี่นิกกี้ดีกว่านะแล้วก็พี่เดี่ยวเป็นพี่ของพี่เบิร์ดอีกทีหนึ่ง
ได้ ถูก
ดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับพี่เบิร์ดครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ